ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ เจ็ดสิบหก หนอนแมลงวัน ซูเย่เดินออกไปโดยซ่อนความดูถูกของเขา คำสาปแช่งของนักเรียนขุนนางสามารถได้ยินจากโรงอาหาร นักเรียนสามัญชนบางคนเห็นฉากนี้และหัวเราะอย่างมีความสุขพวกเขาเดินออกไปด้วยความดูหมิ่นที่ไม่เปิดเผยเช่นเดียวกัน นักเรียนขุนนางหญิงกรีดร้องว่าซูเย่ที่เป็นเพียงสามัญชนช่างกล้าเสียจริง ถ้าเราไม่ได้อยู่สถาบันศึกษาเพนโตถ้าเราอยู่ที่อื่นข้าจะถลกหนังเขาให้มันแก่สุนัขและขุดกระดูกสันหลังของเขาออกมาแล้วใช้เป็นแส้ที่เขากล้าดูหมิ่นขุนนาง ขณะที่เธอพูดสายตาของนักเรียนขุนนางที่อยู่ข้างหน้าเธอก็สะดุดและร่างกายของเขาก็แข็งทื่อ นักเรียนขุนนางเห็นหญิงสาวตาสีฟ้าในชุดสีขาวยืนอยู่ข้างหลังนักเรียนขุนนางหญิงถือชามสีดำใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยซุปผัก ผมยาวของหญิงสาวตาสีฟ้ายาวลงมาจากศีรษะของเธอและลงไปถึงเอวของเธอราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืนในความมืดมิดดวงดาวก็พร่างพราย ริมฝีปากบางของเธอถูกเม้มแน่นบางทีเธออาจใช้กำลังมากเกินไป นั่นเป็นสาเหตุที่เส้นแบ่งระหว่างริมฝีปากสีชมพูกับผิวขาวของเธอก็ชัดเจนเป็นพิเศษ ดวงตาของเธอดูเหมือนสองทะเลสาบสีฟ้าที่เยือกแข็งแล้ว น้ำแข็งสะท้อนผักกาดเขียวมรกตที่ลอยอยู่ในชามดำ นักเรียนขุนนางหญิงไม่ได้สังเกตเลยเธอยังคงสาปแช่งด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ชีวิตที่ต่ำต้อยแบบนี้เหมาะที่จะอยู่ในอุจจาระเท่านั้น ขณะที่ทุกคนกำลังมองอยู่พาลอสยกชามเซรามิกสีดำขึ้นแล้วกระแทกใส่หัวของนักเรียนขุนนางหญิงอย่างแรง น้ำซุปก็เทลงมาเหมือนน้ำตกและทำให้นักเรียนขุนนางหญิงเปียกโชก เธอตกตะลึงกลั้นหายใจแล้วหายใจเข้าลึกๆราวกับว่าเธอกำลังออกมาจากน้ำ เธอกรีดร้องจนหูอื้อขณะที่เธอเช็ดซุปออกจากใบหน้าด้วยมือของเธอเธอลุกขึ้นยืนหันกลับมาอย่างกระทันหันและตะโกนอย่างบ้าคลั่งว่าใครให้ความกล้าหาญแก่เจ้า ทันทีที่เธอเห็นดวงตาที่เย็นเยียบของพาลอสและสร้อยคอทองคำของเมดูซ่าที่คอของพาลอสทันใดนั้นเสียงของเธอก็หยุดลงราวกับไก่ที่คอถูกบีบทันที ข้าข้าขอโทษพระองค์ท่านพาลอสน้ำเสียงของเธอสั่น พาลอสเงยหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจและค่อยๆสำรวจดูบรรดานักเรียนขุนนางที่อยู่ใกล้เคียง เธอค่อยๆเปิดหนังสือเวทมนต์ของเธอและเผชิญหน้ากับพวกเขา มีคำปรากฏขึ้นในหนังสือเวทมนต์ พาลอสกระแทกหนังสือเวทมนต์ของเธอและเดินออกจากโรงอาหารเหมือนหงส์ขาวที่สง่างาม แม้พาลอสจะจากไปเป็นเวลานานเหล่าขุนนางก็ไม่พูดอะไรสักคำ ไม่มีความโกรธบนใบหน้าของนักเรียนขุนนางหญิงไม่มีความใจร้ายเช่นกันเหลือเพียงความกลัวเท่านั้น ไม่มีใครช่วยเธอหยิบชามเครื่องปั้นดินเผาสีดำใบใหญ่หรือชิ้นผักกาดหอมที่ปรุงสุกดีเกินไปออกจากหัวของเธอ มันเป็นหมวกที่ทันสมัยมากขุนนางบางคนบ่นในใจอย่างรุนแรง ในช่วงบ่ายบรรยากาศในห้องเรียนเงียบลงกว่าเมื่อวานแต่ก็แปลกกว่าปกติ มีเพียงซูเย่เท่านั้นที่เรียนต่อราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนเปิดเรียนภาคบ่ายฮอตรีบวิ่งเข้าไปในห้องเรียนเหมือนช้างศึกอีกครั้งแม้ว่าเขาจะมีรอยยิ้มที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาอยู่บนใบหน้าของเขาแต่ดูเหมือนว่าเขาจะถูกความมืดมิดปกคลุม จิมมี่อดไม่ได้ที่จะถามว่าสองวันนี้เจ้าเป็นอะไรไปข้าไม่เห็นเจ้าในลานประลองเลย ยุ่งอยู่นะฮอตพูดด้วยรอยยิ้ม โอเคโอเคโอเคเจ้ายุ่งที่สุดจิมมี่พูดอย่างช่วยไม่ได้ อย่ารอช้าจงเรียนเลเกอร์กล่าว ข้าจะเรียนฮอตยิ้มและลูบหัวเขา เสียงกริ่งของชั้นเรียนในตอนบ่ายดังขึ้นและนีเดิลก็ก้าวเข้ามาในห้องเรียน นักเรียนตกตะลึงและรีบก้มศีรษะเพื่อค้นหาตารางเวลาในหนังสือเวทมนต์ ช่วงบ่ายไม่ได้สอนโดยนีเดิล นีเดิลกล่าวว่าอาจารย์คาเทรีอาจมีบางอย่างที่ต้องทำในตอนบ่ายดังนั้นชั้นเรียนนี้จะถูกสลับกับชั้นเรียนคาถาของข้าในวันพรุ่งนี้ก่อนเริ่มเรียนข้ามีบางอย่างจะประกาศซูเย่มาที่นี่ นักเรียนหันศีรษะและมองไปที่ซูเย่ตอนนี้พวกเขาไม่หัวเราะเยาะซูเย่อีกต่อไปเมื่อเขาถูกเรียกตามชื่อของเขากลับได้แต่รอผลสุดท้ายอย่างเงียบๆซูเย่ไม่รู้ว่านีเดิลกำลังจะทำอะไรเขาเดินไปที่แท่นยืนต่อหน้านีเดิล จากนั้นนีเดิลก็เปิดมือขวาและแสดงเหรียญโลหะสีดำเล็กน้อยในมือให้นักเรียนทุกคนดู เพื่อประโยชน์ของสถาบันศึกษาเพนโตซูเย่ได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจในช่วงเวลาที่ยากลำบากและวิกฤตในการแข่งขันผู้วิเศษฝึกหัด เมื่อเดือนที่แล้วเขาประสบความสำเร็จในการเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาจากสถาบันศึกษาขุนนางด้วยคะแนน สามถึงศูนย์ วันนี้เหรียญเพิ่งเสร็จ ท่านทูซิดิดิสรองคณบดียื่นให้ข้าเป็นการส่วนตัวและบอกว่าเกียรติของสถาบันการศึกษาจะไม่ทำให้มัวหมองตอนนี้ข้าจะมอบเหรียญเหล็กดำนี้ให้กับซูเย่ ข้าหวังว่านักเรียนทุกคนจะเป็นเหมือนซูเย่ลุกขึ้นยืนเมื่อสถาบันต้องการมากที่สุดแทนที่จะพูดเปล่าๆและไม่ทำอะไรเลย ขณะที่นีเดิลพูดเขาตรึงเหรียญเหล็กดำไว้ที่หน้าอกของซูเย่ ซูเย่กัดฟันของเขาเบาๆหายใจเข้าลึกๆและคำนับนีเดิลอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณท่านอาจารย์ซูเย่กล่าว นีเดิลมองที่ซูเย่ด้วยการแสดงออกที่น่าพึงพอใจไปทั่วใบหน้าของเขา เขาตบไหล่ซูเย่และกล่าวว่าเจ้าเป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมและเจ้าจะมหัศจรรย์ยิ่งขึ้นในอนาคตกลับไปนั่งที่ของเจ้าเดี๋ยวนี้ ซูเย่พยักหน้าและเดินไปที่โต๊ะที่ห้า ทำได้ดีมากซูเย่ฮอตตะโกน ใช่เลเกอร์พูดเสียงดัง นักเรียนในห้องเรียนต่างปรบมือ ซูเย่รู้สึกอบอุ่นในดวงตาของเขาเขาหายใจเข้าลึกๆและพยายามสงบสติอารมณ์เขากลับมานั่งในที่นั่งของเขา นีเดิลยังคงบรรยายต่อไปในระหว่างการบรรยายเขาถามคำถามห้าข้อซึ่งสามคำถามถูกตอบโดยซูเย่ ซูเย่ตอบคำถามทุกข้ออย่างถูกต้อง หลังเลิกเรียนห้องเรียนก็เงียบ ไม่นานหลังจากนั้นนักเรียนสองสามคนเข้ามาปลอบซูเย่ ทุกคนจริงใจมาก ห้องเรียนรู้สึกอบอุ่นยิ่งขึ้นในตอนบ่าย ชั้นเรียนดูเหมือนจะมีความสงบกลับคืนมาตามปกติ จนถึงวิชาที่สามฮอตทุบกำปั้นขวาของเขาลงบนโต๊ะ ทั้งโต๊ะกระโดดเหมือนกระต่ายตกใจ เสียงดังทำให้ทุกคนตกใจอาจารย์และนักเรียนทุกคนมองไปที่ฮอต ทุกคนประหลาดใจที่เห็นว่าใบหน้าของฮอตเป็นสีแดงและดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความโกรธที่ไม่สามารถดับได้ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นฮอตโกรธ ข้าขอโทษฮอตรีบลุกขึ้นและขอโทษ คราวหน้าระวังด้วยอาจารย์โหราศาสตร์เทอเพรัสพยักหน้าเขาไม่ได้ลงโทษฮอตและเรียนต่อ ฮอตเงียบไปนานเขาใช้หนังสือเวทมนต์เพื่อเขียนข้อความถึงซูเย่เขากลัวว่าเขาจะควบคุมความโกรธไม่ได้ ซูเย่เปิดหนังสือเวทมนต์และมองดูข้อความใหม่จากฮอตอย่างเงียบๆพาลอสแอบดูข้อความจากหางตาของเธอ ซูเย่เตรียมจิตใจให้ดีข้าเพิ่งทราบจากเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งว่าคาร์ลอสนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าชื่อคาร์ลอสได้ยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการกับสำนักงานบริหารสถาบัน ขอให้เจ้าถูกไล่ออกจากสถาบันเพนโตสำหรับเหตุผลเฉพาะข้าไม่แน่ใจเพื่อนร่วมชั้นของข้าคาดการว่าคาร์ลอสต้องมีหลักฐานที่สำคัญอย่างยิ่งในการทำเช่นนั้น เรื่องนี้คงไม่ง่ายเหมือนข้อสอบข้าเคยเห็นคาร์ลอสมาก่อนเขามักจะสุภาพมากไม่เหมือนกับนักเรียนขุนนางทั่วไปที่หยิ่งผยอง ข้าไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เขาทำแย่ๆในวันนี้แต่ยังไงก็ต้องระวังเพื่อนร่วมชั้นของข้าบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติมาก ดูเหมือนว่าเขาจะวางแผนจะตามล่าเจ้าข้าจะส่งต่อข้อความของเพื่อนร่วมชั้นถึงเจ้า ซูเย่มองดูข้อความของฮอตอีกครั้งฮอตกล่าวถึงประเด็นสำคัญแต่ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม ขอบคุณนะซูเย่ลดเสียงลงและกล่าว ดวงตาของฮอตมืดมนลงและเขาก้มศีรษะลง